กะสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ เฮากะมาต่อกันที่วัดเซกาเจติยาราม พ่อแม่พี่น้อง อันเป็นพระอารามหลวงของหลวงปู่เทพา ภูริปัญโญเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ข้อยกะสิพาพวกเจ้าเข้าไปภายในเจดีย์สามองค์แห่งนี้ พ่อแม่พี่น้อง เบิ่งลักษณะของเจดีย์นั่นก็คือสิสร้างถวายในหลวงครบรอบ 50 ปีเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ เฮาย่างเข้าไปนี่ เฮาก็สิเห็นแสงไฟกระพริบนะฮะ ระยิบระยับ เพราะว่าด้านในพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นก็ได้ติดไฟไว้เนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่ เฮาเข้าไปเฮาก็สิเห็นเจดีย์สีทอง พ่อแม่พี่น้อง สีทองเหลืองอร่ามนะ ซึ่งบรรจุเอาไว้ของมีค่า และก็ด้านนี้ ทางที่ขึ้นนี่ก็สิมีพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเอง พ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ผู้ใดพ่อแม่ที่มาเที่ยวเซกา วัดใดมาเที่ยวเซกา ที่แวะเวียนเข้ามากราบไหว้สักการะบูชาองค์สถูปรูปพระเจดีย์ที่อยู่ภายในเจดีย์สีทองนี่ หรือเจดีย์สามองค์นี่ สิเข้ามากราบไหว้กะแวะเวียนมาได้พ่อแม่พี่น้อง เพื่อให้เกิดเป็นความสิริมงคลแด่ผู้ได้มากราบไหว้สักการะบูชาองค์สถูปรูปพระเจดีย์ อันเป็นที่ประดิษฐานไว้ซึ่งพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นพระพุทธรูปที่อยู่ในเจดีย์ ก็สิเป็นชั้นๆ พ่อแม่พี่น้อง เบิ่งมณฑปหรือยอดฉัตรก็สิเป็นสีทองที่มีความสวยสดและงดงามพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งรอบๆ ไปก็สิมีพระพุทธรูปของเก่าแน่ แล้วก็สิมีเทวบุตรเทวดาอยู่ทั้งสองด้าน คลิปวิดีโอเมื่อตะกี้นี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ทางเข้ามาก็สิเป็นทางทิศใต้ ที่ข้อยเข้ามาก็สิเจอพระบรมธาตุเจดีย์ยอดแก้วเนาะ พระธาตุยอดแก้ว อันนี้ก็สิเป็นทางทิศตะวันออกพ่อแม่พี่น้อง เฮาก็สิเห็นทวยเทพเทวดาเนาะ เทวบุตรเทวดา เป็นรูปเทพพนมพ่อแม่พี่น้อง ด้านทิศตะวันออก เพราะว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่เทพานั้น เพิ่นวางพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระบรมศาสดา พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น เอาไว้ ณ จตุรทิศทั้งสี่พ่อแม่พี่น้อง ทิศนี้ก็คือทิศตะวันออกที่เฮาเบิ่งกันอยู่นี่ ก็สิเป็น รูปเทพบุตรเทวดาเนาะ ที่มีความสวยงาม แล้วลักษณะขององค์สถูปรูปพระปฏิมาก็สิเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยนั่นเอง พ่อแม่พี่น้องสิเห็นบ่ นั่นเห็นโกศใส่พระบรมสารีริกธาตุบ่ อันนี้ก็คือรูปเทพพนม พ่อแม่พี่น้อง ที่มีความสวยงามและมีสีสัน เพราะว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นเป็นคนเก่าก่อนสมัยโบราณเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ พ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นก็สิต้องเห็นรูปลักษณะของทวยเทพเทวดาสิอยู่ในรูปลักษณะแบบใด ที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นได้ถ่ายทอดออกมาเป็นรูปภาพ และก็ออกจากรูปภาพหรือรูปลายออกแบบ แล้วก็สิเป็นแนวแกะสลัก อันนี้เนี่ยพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็สิเป็นพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเอง พ่อแม่พี่น้อง นี่เป็นโต๊ะหมู่บูชาที่มีความสวยสดและงดงาม พ่อแม่พี่น้อง และก็สิมีฉัตรที่อยู่จตุรทิศทั้งสี่ เป็นฉัตรสีทองนะครับ บนยอดก็สิเป็นยอดฉัตรที่เป็นสีทองคือกัน พ่อแม่พี่น้อง หลังจากเฮาเบิ่งเจดีย์พระยอดแก้วเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ แล้วก็เบิ่งทางทิศใต้และก็ทิศตะวันออก บัดทีนี้มาทิศเหนือนี่ พ่อแม่พี่น้อง เฮาก็สิเห็นพานพุ่มที่สวยงาม พ่อแม่พี่น้อง และก็สิเห็นยอดพระเจดีย์คือเก่านะ แต่ว่าอยู่คนละด้านเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ อันนี้เฮาก็สิเห็นซึ่งพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระบรมศาสดา พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเอง พ่อแม่พี่น้อง นี่ทางด้านในนั่นก็สิเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยอีกคือกัน แต่ว่าปิดบังด้วยบุษบกที่มีความสวยงาม พ่อแม่พี่น้อง ที่บุษบกเล็กๆ นะครับ แต่ว่าประจุไว้ซึ่งพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระบรมศาสดา พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พ่อแม่พี่น้อง รู้สึกว่าสิเป็นพระพุทธรูปปางนั่งขัดสมาธินะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ปางคนเกิดวันพฤหัสนั่นเอง พ่อแม่พี่น้อง และก็สิเห็นรูปหล่อหรือรูปเหมือนของเทวบุตรเนาะ เทวบุตรเทวดา พ่อแม่พี่น้อง อยู่ทั้งสองข้าง แล้วก็สิเห็นเศวตฉัตรที่มีสีทองสวยงาม พ่อแม่พี่น้อง อันใดก็อย่า พ่อแม่พี่น้อง ที่เป็นได้ขึ้นว่าชื่อว่าทองคำเนี่ย ก็มีแต่ผู้ที่ปรารถนาอยากจะได้มาไว้ครอบครอง เพราะว่าเป็นของมีค่า แล้วก็เอามาไว้ประดับบุญบารมีเจ้าของแหน่ อันนี้ก็คือ มุมหนึ่งของเทวบุตรเทวดาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อันนี้อยู่ทางทิศเหนือเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งทางทิศใต้ และทางทิศตะวันออก แล้วก็มาทางทิศเหนือเนี่ย ทิศเหนือเนี่ยก็สิเห็นเทวบุตรเทวดาเนาะ ทั้งสองด้านกัน เฮาก็สิมาไปเบิ่งกันต่อว่าสิมีทิศใดอีกแน่ ข้อยก็ได้เบิ่งแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ว่าคือสิบ่ได้ไปเบิ่งทางทิศใต้ดอกพ่อแม่พี่น้อง ก็มาอยู่ทางทิศเหนือนี่แหละ ก็มาเห็นพระพุทธรูปองค์นี้นะ พ่อแม่พี่น้อง ก็เกิดความสะดุดตา สะดุดใจในความสวยสดและงดงามพ่อแม่พี่น้อง และก็มีความอ่อนช้อย มีความละเอียดอ่อน ดูองค์พระพุทธรูปแล้ว เห็นพระพุทธรูปองค์นี้แล้วส่ำเห็นองค์สมเด็จพระบรมศาสดา พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเอง พ่อแม่พี่น้องเบิ่งดู ลักษณะหน้าเพิ่นเนาะ พระพักตร์ เพิ่นเอิ้นว่าพระพักตร์เนาะ พระพักตร์ของเพิ่นนี่อิ่มเอิบพ่อแม่พี่น้อง ในตาหรือดวงตาเนี่ย ดวงเนตรของเพิ่นนี่ สิเหล่ข้างซ้ายก็บ่แม่น สิเหล่ข้างขวาก็บ่แม่น สิสม่ำเสมอกันพ่อแม่พี่น้อง ตาขององค์สมเด็จพระบรมศาสดา พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่มหาปุริสลักษณะที่ถูกต้องเด้พ่อแม่พี่น้อง และก็มีคิ้วโก่งดังคันศรพ่อแม่พี่น้อง ความสวยงาม และก็มีไอ้ทัดหูนั่นนะ ที่เป็นลั่นลงมายาวนี่พ่อแม่พี่น้อง ตามในที่ตำราโบราณที่เขียนไว้ในพระไตรปิฎก พ่อแม่พี่น้อง ก็สิมีความละเอียดกว่านี้ นิ้วมือเนาะพ่อแม่พี่น้อง นิ้วมือหรือพระหัตถ์ของพระพุทธเจ้านี่พ่อแม่พี่น้อง สิสม่ำเสมอกันเบิดพ่อแม่พี่น้อง คือสี่นิ้วนี่ สี่นิ้วนี่บ่มีสม่ำเสมอกัน คือนิ้วโป้พ่อแม่พี่น้อง นิ้วโป้นี่สิบ่ท่อกัน นอกนั้นนั้นส่ำกันเบิดพ่อแม่พี่น้อง บ่มีอันใดสั้น บ่มีอันใดยาวเด้ นิ้วของพระพุทธเจ้านี่ พระหัตถ์ของพระพุทธเจ้านี่บ่ธรรมดาพ่อแม่พี่น้อง และก็เวลาในเพิ่นสิเดินสิเหินนี่ ในพระบาทของเพิ่นนี่ก็สิมีรอยพระธรรมจักรนั่นเองพ่อแม่พี่น้อง ทั้งสองข้างเลย นี่คือเป็นพระพุทธรูปที่มีความสวยงาม และก็มีความละเอียดอ่อนงามตาพ่อแม่พี่น้อง เห็นแล้วมีความสุขพ่อแม่พี่น้อง เห็นองค์พระพุทธรูปองค์นี้แล้วข้อยบอกเลยว่ามีความสุข ครั้งโบราณกาลเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ พ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นก็เคยกล่าวเอาไว้ว่า ถ้าผู้ใดพ่อแม่พี่น้อง ผู้หญิงตั้งครรภ์นี่ หญิงตั้งครรภ์นี่ พ่อแม่ครูบาอาจารย์เนาะ เพิ่นสิให้พระนี่มนต์น้ำมนต์ให้กิน มันน้ำมนต์ให้กิน ก็คือ ยัตตุหัง ภคินี ที่ว่าเป็นคาถาของพระองคุลิมาลเนาะ ที่ใช้ให้หญิงที่จะคลอดบุตรนะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นได้ เพิ่นให้เสกหรือบริกรรมพระคาถายัตตุหังภคินีนี่ ให้หญิงคลอดบุตรนี่กิน และสิคลอดบุตรง่าย พ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าครูบาอาจารย์เพิ่นก็กล่าวไว้อีกว่า ถ้าผู้หญิงคนใดกะอย่า ถ้ามีบุตรนี่พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นให้ระลึกนึกถึงองค์สมเด็จพระบรมศาสดาพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ แต่ว่าองค์พระผู้มีพระภาคเจ้าเพิ่นกะได้ดับธาตุทำลายขันธ์เข้าสู่พระปรินิพพานไปแล้วพ่อแม่พี่น้อง เฮากะต้องมาระลึกนึกถึงองค์พระพุทธรูปที่มีความสวยงามพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นบอกว่าถ้าผู้หญิงตั้งครรภ์คนนั้นระลึกนึกถึงองค์พระพุทธรูปนี่ที่มีความสวยงามแบบนี้พ่อแม่พี่น้อง กุลบุตรที่ออกมาพ่อแม่พี่น้อง ที่ออกมาจากครรภ์มารดานั่น สิเป็นผู้ชาย ถ้าเป็นผู้ชายนี่ก็สิมีรูปกายที่งดงามดังเทวบุตรเทวดาพ่อแม่พี่น้อง สิเป็นผู้ชายที่มีรูปร่างหน้าตาดีพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ครูบาอาจารย์เพิ่นเว้าได้นี่ บ่แม่นข้อยเว้าเอง ผู้หญิง บัดนี้ผู้หญิงถ้าเกิดเป็นผู้หญิงเนาะ ผู้หญิงออกจากท้องมารดาออกมาแล้วนี่ ก็สิเป็นมีรูปร่างที่หน้าตาที่งดงามดังนางเทพธิดา หรือนางอัปสรอยู่บนสรวงสวรรค์นั่นเองพ่อแม่พี่น้อง อันนี้คือพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นเว้าให้ฟังเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ยังว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์เวลาผู้หญิงสิคลอดลูกนี่ เพิ่นให้ระลึกนึกถึงองค์สถูปรูปพระปฏิมาที่มีความสวยงามพ่อแม่พี่น้อง แล้วคนคนนั้นสิมีกุลบุตรที่มีหน้าตาดีมาเกิดนำ ก็คือเคล็ดลับเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอ้า เว้าหลายยายห่าง เฮากะไปเบิ่งกันต่อว่าสิมีอิหยังนำแหน่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ออกจากทิศเหนือแล้ว สิลงไปทิศใต้ก็สิบ่ได้ไปแล้วพ่อแม่พี่น้อง ก็สิย้อนกลับคืนไปทิศตะวันออก ไปเบิ่งพระเจ้ามูลเมืองเซกา ที่ประดิษฐานองค์พระเจ้ามูลเมืองเซกานั่นเอง ข้อยกะพาพวกเจ้าได้ย้อนกลับคืนมาทางด้านทิศตะวันออกเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพื่อสิมาดูมาชมความสวยงามของพระเจ้ามูลเมืองเซกาพ่อแม่พี่น้อง นี่เด้ นะ ก็สิเป็นพระเจ้ามูลเมืองเซกาที่ประดิษฐานอยู่ในบุษบกสีทองคำเหลืองอร่ามงามตาพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็สิมองเห็นเศวตฉัตรพ่อแม่พี่น้องที่มีความบริสุทธิ์ผุดผ่องนะครับ ถ้าเปรียบเสมือนก็คือเปรียบเสมือนผ้าขาวก็เปรียบเสมือนกับเด็กน้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ผ้าขาวเนาะ เปรียบเสมือนใส่อุปนิสัยที่ว่าผู้ใหญ่สิสอนเด็กน้อยนั่นไปในทางใดหั้นนะ ตอนแรกนั่นก็เป็นผ้าขาวแหละพ่อแม่พี่น้อง ที่มีความใสสะอาดบริสุทธิ์นะ พอเฮาเอาอันนั้นอันนี้เข้าไป สอนเข้าไปแล้วก็แล้วแต่สิเป็นสีอีหยังหั้นนะ ถ้าเปรียบทางบวรพระพุทธศาสนา ก็คือกล่าวว่าองค์สมเด็จพระบรมศาสดา พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น เพิ่นอยู่เหนือโลกเหนือธรรม ก็คือเพิ่นได้ถึงซึ่งความวิมุตติหลุดพ้น คือความบริสุทธิ์ผุดผ่องนั่นเองพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นบ่มีอาสวะกิเลสแล้วพ่อแม่พี่น้อง ก็คือหมายถึงเศวตฉัตรสีขาวนี่เองพ่อแม่พี่น้อง นี่ความสวยงามพ่อแม่พี่น้อง อิ่มเอิบตาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อันนี้กะลงมาอีกกะสิเห็นโต๊ะหมู่บูชาไว้ ซึ่งประดิษฐานองค์รูปหล่อหรือรูปเหมือนจำลองของพระเจ้ามูลเมืองเซกานั่นเองพ่อแม่พี่น้อง นี่เด้ เบิ่งลักษณะจั่งหนึ่งก็คือหลวงพ่อพระใสเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ แต่ว่าหน้าก็บ่คล้ายกันกับหลวงพ่อพระใสพ่อแม่พี่น้อง กะสิออกไปคนละแบบกัน แต่ว่ารูปร่างลักษณะเป็น บ่ว่าสิเป็นฐาน เป็นองค์พระพุทธรูปนะ ก็สิคือเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยนั่นเองพ่อแม่พี่น้อง เฮาก็ได้มาเห็นความสวยงามเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ของพระเจ้ามูลเมืองเซกาเนาะพ่อแม่พี่น้อง อันเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยพ่อแม่พี่น้อง และก็เป็นพระพุทธรูปที่ลงเงินผสมทองคำ ที่เป็นเครื่องประดับ และก็เป็นศิลปะของชาวศรีสัชนาลัยพ่อแม่พี่น้อง ที่มีผู้คนได้ศรัทธาปาสาทะต่อหลวงปู่เทพา และก็ขอให้เพิ่นนั่นได้ออกแบบเนาะ ออกแบบรูปร่างลักษณะ บ่ว่ารูปองค์ทรงเครื่องของพระเจ้ามูลเมืองเซกานั่นเองพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็เป็นรูปองค์ทรงเครื่องของพระเจ้ามูลเมืองเซกาเนาะ เขาเจ้าก็ได้ออกแบบแบบศิลปะสุโขทัยพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็เห็นความสวยงามเนาะ เป็นลักษณะของเนื้อเงิน และก็ลงชุบด้วยทองคำ ชุบด้วยทองคำ จั่งได้เป็นรูปองค์ทรงเครื่องของพระเจ้ามูลเมืองเซกานั่นเองพ่อแม่พี่น้อง เฮาก็มาเบิ่งทั้งสองข้างกันต่อนี่เนาะว่าสิมีอันใดนำแหน่ เดี๋ยวข้อยสิแนะนำให้เบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ อันนี้ก็เป็น พระพุทธรูปที่อยู่ด้านขวามือของพระเจ้ามูลเมืองเซกา กะสิเป็นองค์สถูปรูปพระปฏิมานามว่าพระบดเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ พระบดนี่กะเป็นพระพุทธรูปที่ผู้คนสิมักเขียนเป็นภาพขึ้น แล้วกะเอาใส่ไว้เป็นในผานะพ่อแม่พี่น้อง เขียนใส่ในผา ดูลักษณะก็เหมือนคล้ายๆ ปางขอฝนเนาะ เป็นลักษณะของพระบด อันนี้ก็คือพระบดที่อยู่ด้านขวามือขององค์พระพุทธรูปนี่เอง เฮาก็สิเห็นความสวยงามของพระบด นี่พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ด้านขวามือเนาะ พระบดแล้วกะข้อยสิพาพวกเจ้าไปเบิ่งพระบาง พ่อแม่พี่น้อง อันนี้พ่อแม่พี่น้องก็คือรูปหล่อหรือรูปเหมือนของพระบางนั่นเอง พระบางเฮาก็สิฮู้จักกันดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพราะว่าเป็นพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาว สปป. ประเทศลาว และก็เป็นพุทธรูปที่มีชื่อเสียงที่โด่งดังในประเทศลาว พ่อแม่พี่น้อง เป็นพระบางนั่นเอง บ่ว่าแต่สิทางฝั่ง สปป. ประเทศลาวสิเคารพกราบไหว้สักการะบูชาแต่อย่างเดียวเด้พ่อแม่พี่น้อง ทางฝั่งไทยเพิ่นก็ได้เอามาตั้งหลายองค์หลายวัด พ่อแม่พี่น้อง ถ้าเข้าไปในวัดใด ถ้ามีรูปร่างลักษณะองค์พระพุทธรูปแบบปางห้ามญาติแบบนี้ พ่อแม่พี่น้อง นี่ลักษณะแบบนี้ กะสิกล่าวได้ว่าเป็นพระบางที่พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของชาวลาวนั่นเอง พ่อแม่พี่น้อง เป็นที่กราบไหว้สักการะบูชาของคนทั่วไปเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ถ้าผู้ใดมีความเลื่อมใสศรัทธาต่อองค์สถูปรูปพระปฏิมา ก็คือหลวงพ่อพระบางที่อยู่ สปป. ประเทศลาว ก็ยกตัวอย่างก็คือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ พระอาจารย์ศรีทัศน์นะ พระอาจารย์ศรีทัศน์ ญาณสัมปันโนเนาะ ที่เพิ่นอยู่วัดพระธาตุท่าอุเทน เพิ่นก็สิมีประวัติเกี่ยวกับพระบาง พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นบอกว่าองค์พระบางนั่นสิมาอยู่ประเทศไทยนั้นบ่ได้ พ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าบ่ถืกกันกับองค์พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร หรือองค์หลวงพ่อพระแก้วมรกตนั่นเอง ก็คือกล่าวว่าเทพเทวดา ที่สิงสถิตอยู่ในองค์สถูปรูปพระปฏิมานั้นบ่ถืกกันนั่นเอง พ่อแม่พี่น้อง ก็เกิดอาเพศเหตุหลายอย่างที่เกิดขึ้นกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ พระอาจารย์ศรีทัต ญาณสัมปันโนเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ที่เพิ่นอยู่วัดพระธาตุท่าอุเทน จังหวัดนครพนมนั่นเอง พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็เคยได้สึกขาลาเพศ เพราะด้วยความร้อนแรงขององค์พระพุทธรูปหรือพระบางนี่เอง แม่พี่น้อง เพิ่นยังได้สึกขาลาเพศออกมาอีกทีหนึ่งนะครับ กะสิกล่าวว่าเป็นเกี่ยวกับพระพุทธรูป กะสิเว้าใส่ร้ายองค์พระพุทธรูปเกินไปก็บ่แม่นเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ มันก็ขึ้นอยู่กับผู้คนที่เข้าไปบวชในบวรพระพุทธศาสนาอีกคือกันอย่างหนึ่ง ก็คือเรื่องราวที่เกี่ยวกับพระอาจารย์ศรีทัต ญาณสัมปันโน ที่วัดพระธาตุท่าอุเทน เพิ่นก็ได้เอาองค์พระบางมาประดิษฐานไว้อยู่วัดพระธาตุท่าอุเทนนั่นคือกัน พ่อแม่พี่น้องเนาะ เฮาออกจากพระเจ้ามูลเมืองเซกาแล้วเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ เฮาก็มาทางด้านทิศตะวันตก อันเป็นสถานที่ที่บรรจุไว้ซึ่งเครื่องรางของขลังและองค์สถูปรูปพระปฏิมาของเก่าโบร่ำโบราณเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ และก็สิเป็นรูปหล่อหรือรูปเหมือนของพระเจ้ามูลเมืองเซกา ที่มีรูปร่างลักษณะคล้ายๆ องค์หลวงพ่อพระใสนี่ พ่อแม่พี่น้อง คือหลวงพ่อพระใสเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ และบัดทีนี้ก็สิมีเป็นพระเครื่อง เป็นพระสมเด็จที่พ่อแม่ครูอาจารย์หลวงปู่เทพา ภูริปัญโญนั่นเนาะ เพิ่นได้เก็บสะสมเอาไว้นะ พ่อแม่พี่น้อง เป็นสมเด็จ แล้วก็ที่เพิ่นเฮ็ดขึ้นใหม่ก็มีได้ให้คนได้เช่าบูชาไปห้อยติดโต กันผีสางนางไม้ กันคุณไสยจั่งซี้ พ่อแม่พี่น้อง ครูบาอาจารย์เพิ่นก็สร้างไว้หลายคือกัน นี่ อันนี้ก็คือของเก่าโบราณ เฮาเข้ามา ณ จุดตรงนี้เนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ เฮาก็สิเจอรูปหล่อหรือรูปเหมือนของหลวงปู่ครูบาอาจารย์เนาะ หลวงปู่เทพา ภูริปัญโญนั่นเอง พ่อแม่พี่น้อง ก็สิเห็นเพิ่นนั่งอยู่ในลักษณะของโขดหิน เป็นรูปภาพนั่งขัดสมาธิ และก็แสดงถึงซึ่งพิพิธภัณฑ์ของครูบาอาจารย์เนาะ และก็เครื่องใช้ไม้สอย และก็เครื่องรางของขลังที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นได้สร้างเอาไว้ให้ผู้คนได้กราบไหว้สักการะบูชา และก็พกติดตัวก็สิมีนะ พ่อแม่พี่น้อง อยู่ในบริเวณนี้เนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ เดี๋ยวกะข้อยก็สิพาพวกเจ้าไปเบิ่งอันหนึ่งคือเป็นฮัง ริน พ่อแม่พี่น้อง เฮากะสิมาไปเบิ่งกันว่าฮางรินมันเป็นจั่งใดนำแน่ที่อยู่ด้านข้างของรูปหล่อหรือรูปเหมือนของหลวงปู่ อันนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องนะ ก็คือฮางรินหรือรางน้ำนั่นเองพ่อแม่พี่น้อง ที่ครูบาอาจารย์สมัยก่อน เวลาผู้เฒ่าผู้แก่เนาะ เวลาที่ถึงเทศกาลสงกรานต์จั่งซี้ เพิ่นกะสิทำเฮ็ดเป็นฮางรินหรือรางน้ำ เอาไว้เพื่อเทน้ำลงตรงตัวขององค์พญานาคราช ก็คือด้านหลังหรือหางของพญานาคราชนั่นเองพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็สิเทน้ำในจุดตรงกลางนี่แหละ หรือว่าสิเทด้านหาง หรือสิเทหม่องตรงกลางนี่ก็ได้ แล้วก็น้ำก็สิมาไหลลงตรงคอของ อันนี้ท้องของพญานาค พ่อแม่พี่น้อง ที่เป็นรางน้ำ และก็น้ำนั่นก็สิถืกองค์พระพุทธรูป หรือถืกครูบาอาจารย์ผู้ที่นั่งอยู่ใต้ฐานของฮางรินนั่นเอง ภาษาอีสานเรียกฮางรินเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ หรือว่ารางน้ำนั่นเอง นี่พ่อแม่พี่น้องก็สิมีฮูเด้ นี่ มีฮูอยู่นี่ มีฮูน้ำไหลอยู่ เทน้ำลงมา น้ำอบน้ำหอมเทลงมา มันก็สิไหลลงมานี่ ก็สิให้ถืกองค์พระพุทธรูปที่อยู่ใต้ฐานท้องพญานาคนั่นเอง เฮาก็ได้มาเห็นความสวยงามของฮางรินเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ที่เพิ่นเอาไว้สรงน้ำพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เป็นประเพณีของเก่าแก่โบราณที่แกะสลักเป็นรูปพญานาค ก็ได้ทำออกมาจากไม้ คือว่าสิเป็นไม้พะยูงเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ที่ว่ามีความสวยงาม โอ้ เบิ่งหงอนพญานาคพ่อแม่พี่น้อง มีความละเอียดและก็มีความสวยงามมากพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็คือเศียรของพญานาค บ่ว่าสิเป็นลูกตานี่ ลูกตาของพญานาค บ่ว่าสิเป็นแข้วเนาะ เป็นฟันของพญานาคเนาะ และว่าสิเป็นลิ้น บ่ว่าสิเป็นหนวด มีความละเอียดอ่อนเบิด บ่ว่าสิเป็นเกล็ด เป็นสร้อยพระศอของพญานาคราชก็สิมีความละเอียดมากพ่อแม่พี่น้อง เฮาก็ได้มาเห็นความสวยงามภายในวัดเซกาเจติยารามแห่งนี้แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ข้อยกะมาถึงคลิปวิดีโอวินาทีสุดท้ายนี้แล้ว กะสิบ่มีอิหยังสิเว้าหลายยายห่างเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ กะมาถึงคลิปวิดีโอวินาทีสุดท้ายนี้แล้ว ข้อยกะสิได้อำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไว้ในคลิปวิดีโอนี้นะ ถ้าข้อยผิดพลาดประการใด ข้อยก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องไว้ ณ สถานที่แห่งนี้ รวมไปถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์นำเด้อ คันแม่นผมหรือข้าน้อยได้เว้าผิดพลาดประการใด ผมหรือข้าน้อยก็ขอสมาลาโทษพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไว้ ณ สถานที่แห่งนี้นะ ก็ขอให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์นั้นอดโทษให้ อย่าให้เป็นบาปเป็นกรรม กะมาถึงคลิปวิดีโอวินาทีสุดท้ายนี้แล้ว กะบ่มีอีหยังสิเว้าหลายยายห่าง ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณที่เข้ามาดูมาชมในคลิปวิดีโอนี้ ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ